าแล้วนะหลังเข้าแล้วนะ กูแตก ยังไม่แตก กูยังอยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ย เกิน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ชื่อว่า ก็อตซีนะครับ จะมาโปรโมทกันวันนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ย ใครที่อยากเติมเงินนะ สามารถเข้ากลุ่มมาแล้วทักแอดมินเติมได้เลยนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวฟรีแลนซ์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลย ไอ้พวกข้างบนเนี่ยจะเป็นพวกกล่องกระเป๋าอะไรต่างๆนะ ผมคิดว่าเขาทำรูปโปรโมชั่นมาได้ดีเลยนะ เป็นแบบแยกได้สวยงามเลย แล้วก็ในส่วนของเซตเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 90 นะครับ 300 แล้วก็ 1,000 แล้วก็สูงสุดจะเป็น 1,500 เลยนะครับ ตัวละครเนี่ยจะมีตัว 500 ตัวเดียวนะในโปรโมชั่น แล้วก็ในส่วนของในกล่องนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ง่ายนะครับ ไปถึงยากเลยนะครับผม เซิร์ฟนี้เนี่ย ไม่เน้นของโปรโมชั่นด้วยนะ จะมีของฟาร์มด้วย ผมเห็นในกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบ ของ คล้ายๆ อันนี้แล้วกันเนาะ นี่เดี๋ยวผมมาให้ดูนี้ก่อน ก็จะเป็นเซตนี้นะ SSR ผมไม่มั่นใจว่าเหมือนเซตเนี่ยมันจะรวมๆกันว่าผสมกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองไปให้ดูด้วยนะครับ ว่าจะมีฟาร์มเป็นไงบ้างนะสำหรับเซตนะ เดี๋ยวเราไป สุ่มกล่องก่อนดีกว่า โอเค เจอกันในคลิป มาสำหรับกล่องนะครับที่เราจะสุ่มนะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 อันบ้า อันนี้จะเป็น กดแล้วหายทันที นี่นะเอาไว้ craft ของพวกนี้นะครับ ของ craft ต่างๆกดตัว P นะครับ มียาน้ำให้พร้อมนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะคือฟรีแลนซ์จริงหรือเปล่า ผมไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นเซิร์ฟแนว เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูแล้วกัน <laughs> เราสุ่มกล่องนี้ก่อนแล้วกัน มี1,000กล่องเนี่ย อ๋อ นี่จะสุ่มได้เป็นพวก GC นะครับ นี่ปืนอะไรเนี่ย ปืนเก่า โอเค อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเสียงนะ เพราะว่าเสียงปืนมันดังนะ เห็นว่ามีคนเล่นอยู่ เราขอสุ่มไปก่อน เฮ้ย มัน drop อะไรล่ะ โอเคนะครับ อุ้ย ไอ้เชี่ยมันของไอ้อ้วนเลยนี่หว่า ใช่ปะเท่ว่ะ รู้สึกชอบ ไอ้เหี้ยรู้สึกมีไฟเล่นละ ขอสุ่มนะครับ ขอโทษทีในเสียงนะ อาจจะไม่ได้ยินนะ ผมปิดไปอยู่นะ เดี๋ยวเสียงปืนมันดัง โอเคนะครับ กล่องนี้ผ่านไปด้วยดี โอเค ได้ GC มาพอนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นพวกของเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องใหม่กันดีกว่า กล่องใหม่ฮึบ นี่กล่องใหม่ที่แท้ทรูนะครับ จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะ เห็นปะ ก็ได้เป็นพวก 90 ซะส่วนใหญ่นะครับ ผมไม่เห็น 300 เลยนะ ในกล่อง อาจจะสุ่มได้ยากหน่อยนะครับ ไอ้มีดนี่คือมีดเหรอวะ มีดกระโดดสูงเหรอ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ไม่น่าใช่ ฮับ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 300ไม่มีเลยเหรอ 300ไม่มีเลยเหรอ นี่มาแล้วชิ้นหนึ่ง ถือว่าเรทกล่องค่อนข้างแย่นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ ใครที่ อยากสุ่มกล่องก็คิดหน่อยนะครับผมจะไม่ อวยเยอะนะครับสำหรับทุกเซิร์ฟนะ ก็บอกไปตามความตรงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องสุดท้ายกัน SSR ฮับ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  นี่ไซมาแล้ว ฮับฮับฮับไซ2ขาดหัวเว้ย หัวมา โอ้ยเชี่ยไซส์3นี่หัวมาแล้ว ขาดหัวอันนึง ครับไม่ได้นะครับได้ครบเซตมาเซตหนึ่งนะครับแล้วก็มีปืนเศษมาอันหนึ่งนะ ไอ้ผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมสุ่มนะห้ามเอาเข้าคลังนะครับไม่งั้นจะหายนะแต่เมื่อกี้ผมก็เอาเข้าคลังก็ไม่เห็นหายนี่ <laughs> ไม่มั่นใจนี่นะเอามาสุ่มตรงนี้ได้นะครับเอามาคราฟก่อนนะ เราต้องคราฟด้วยเหรียญนี้นะครับน่าจะต้องไปฟาร์มเนาะ ไปสุ่มกันชึบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น GC เนาะ ถ้าส่วนใหญ่นี่ปะ GC แล้วก็ GC ทั้งหมดเลย <laughs> GC เนี่ยเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวดูนะนี่จะเป็น ของเอาไปแลกพวกกล่องนี่เห็นปะ เอามาสุ่มนะครับพวกตู้นะ เห็นปะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มของนะเดี๋ยวเราไปรับชมการยิงกันแล้วกันนะครับไป มาทุกคนผมรู้แนวเซิร์ฟแล้ว มันจะเป็นแนวอย่างนี้นะเห็นปะไม่ใช่ฟรีแลนซ์นะผมขอโทษทีนะครับทุกคน แนวลากหัวเลยนี่พี่ลงฟรีแลนซ์อะไรล่ะสินะมันบ่ใส่แน่ เฮ้ยมีคีย์ด้วย โอ้มีที่อะไรนั่นน่ะ มันมีมีดด้วยเหรอ เว้ยแต่เป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างถึกนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะ วัดไหมหนุ่ม มาดิ วัดหน่อยอร่อยแน่นะวัดหน่อยอร่อยแน่ แต่ยิงช้าหน่อยนะ วัดหน่อยอร่อยแน่ถ้านายวัดอ่ะ โอ้โหนี่หนีอย่างเดียวเลยเว้ย เฮ้ยไม่วัดเลยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้บเฮ้บ อะไรวะ ไม่วัดเลย นี่ไงทุกเม็ด ขี้ติดด้วยชิวๆไป ครับเอ้ามีเด็กทองด้วยโอ้โหขนาดไม่ได้เล่นเด็กทองเนี่ย โอ้โหขี้ติดรัวๆนี่เป็นเซตกากนะครับยิงเข้าน้อยมาก90แตกไปดิ มาดิ ขี้ติดไหม ขี้ติดไปรอบนึง ไอ้หนุ่มวัดหน่อย วัดไหมวัดไหม วัดดีอย่างเงี้ย ขอได้เก็บหัวเลย ครับ วัดนะวัดได้นะ เฮ้ยครับ ครับ มีคนตามหลังเหรอ เก็บของดีรับรออะไรเดฟบอกตี้เหรอคืออะไรเดฟ เจ้าบ่อ อะไรของกูเริ่มรั่วแล้วนะแต่ละวันเนี่ยไอ้เหี้ยทำคลิปเยอะเกินไป แอดมินไม่ตีมาด้วยโอ้โหเศร้าว่ะ เศร้าของแท้ขนาดแท้เลยเนี่ย ไอ้ชิ้นเนี้ยเซตอะไรเนี่ย เซตมันดูโหด เฮ้ยเซตที่อะไรบ้างเนี่ย เอาชิ้นนี้ก่อนเลย ครับ เฮ้ยเหมือนจะยิงตัวไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่อุ้ยโอ้โหระบบตีโคตรเท่ดูดิ
ฮัลโหลพี่อาร์ตรับตีพี่อาร์ต
สวยคร
สัวยมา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 
บมา ครับตีละ อันนี้มีดอะไรนี่อ๋อมีดที่ผมบอกว่ามีดกระโดดสูงปะไม่น่าใช่แล้วนะครับ ไอ้หนุ่ม อย่าไปกลัวสิ่งใดก็เฮียนะ โอ้ ครับ กูไอ้ชี้นั่นแปลกๆนะทำไมมันถึกๆวะ เฮ้ยเซตที่อะไรถึกจังอะเฮ้ย กูไม่ใช่แล้วมันแปลกๆแล้ว ครับ ไอ้ที่ยิงเพื่อนนี่ว่ะ ไอ้ชิ้นนี้เลยแล้วกัน มาวัดเปล่า <laughs> ไอ้ยี่โดดเลยยังไม่ทันวัดเลยยังไม่ทันเล่นเลย เฮ้ยทำไมผมยิงเข้าแค่12เองวะ ว่าเซตพวกแม่งหนาแปลกๆแล้ว
โอเคพี่ชายแค่นี้นะพี่
ครับ ว่าเซตพวกมันหนาแปลกๆแล้ว
พี่ผมไปเก็บพี่หมู
มาดิ90อะยิงเซตใหญ่แตกได้นะไอ้สัตว์ มาดิ มึงเลือกสักตัวดิเพื่อน ไอ้ชิ้นเนี่ยจะตายกูด้วย ผมว่ามันเซตแปลกๆแล้วพวกมันอะแปลกๆอะ ไปผมว่า งานเนี้ยโดนลุม มันโดนลุมเยอะเกินแล้วตัวแต่ละตัวพวกแม่งตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห เย็ดแม่ เหี้ยแต่ละตัวโอเวอร์โอใจ เย็ดครก โอ้เย็ดมาเต็มอะ เหมือนจะยิงตัวไม่เข้านะครับเซิร์ฟนี้ต้องยิงแต่หัว มาดิวัดปะล่ะ 1-1วัดได้นะถ้าจะวัดอะ แต่นี่มันไม่ใช่1-1ไง อันนี้มันบ่ใช่ อันนี้มันบ่ใช่1-1อันนี้มันบ่ใช่1-1มันบ่ใช่1-1นี่ โอ้โหเฮ้ยปกติเขาเล่นกันอย่างเงี้ยเฮ้ย แปลกๆแล้ว โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยข้างล่าง2ตัวกูบอกแล้ว นั่นน่ะขึ้นไปตรงกลางแล้ว
จะไม่ตี้กับพี่เหรอวะ
โอ้ กูล้อเล่นเว้ยสัตว์ กูหนีแล้วไอ้เหี้ยเอาตัวรอดก่อนเว้ย
แอดมินบอกว่าอาสุนะตัวิคมต้องโซโล่เลยแอดมินบอกอย่างนี้
เก น โอ้โหตัวคมต้องโซโล่แอดมินอยู่ปะวะเซิร์ฟเนี้ยแอดมินหายอ่ะ กูบอกเลย เอางี้ด้วยดาดฟ้าเหงาไป
เออเดี๋ยวขึ้นไปอย่าโดดนะ
โอ้โห นี่มันขึ้นจริงด้วยไอ้สัตว์ เกิน มันจะขึ้นจริงหรอ
ใช่ไหมอาชนะ
โอ้โหมันขึ้นจริงไอ้เหี้ยตายเนี่ย เออเกือบตายเนี่ย เฮ้ยมันขึ้นกันเป็นปะเนี่ยเฮ้ย มันขึ้นกันเป็นปะเนี่ย โอ้ <laughs> โอ้ยเหี้ยโคตรเจ็บ มาดิ โอ้ โอ้ มาดิขึ้นได้เหรอ โอเคมันขึ้นได้ไอ้เหี้ย เกิน
เป็นอะไรเอาก็บอกให้ขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย
วัดปะ ไอ้ชิ้นเนี่ยจะตายโอ้ไม่ตายได้ไงวะ
บอกแล้วถ้าพี่ไม่เล่นทันใหม่ไม่ไหวหรอกจริง
อันไหนคือพันใหม่อ่ะผมไม่มี
ไอ้
อืม
เพชรพันไงพันอะไรวะ
อันไหนวะ
มีเรียวดัตอ่ะ
เออเดียวได้
อ๋อน่าจะมีน่าจะมี
ไม่มีเรียวดัตเลยเหรอ
งั้นเดี๋ยวผมเล่นนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ ให้มันแตกก่อน เดี๋ยวผมเล่นพันใหม่โชว์นะครับ ครับครับ เมื่อไรจะใช่เธอ จอบดีคำถามใช่เธอ เมื่อไรจะใช่เธอ เฮีย ไอ้สัตว์ทำไมจะเยอะขนาดนี้นะ ไม่เป็นไรเว้ย สู้ฟัดเว้ยเออเพื่อแตก ไปแล้วจ้า กูแตกกูแตกยัง สัตว์มาสักตัวดิ ไอ้เฮียไม่มีอีกแม่งตกหมดเลย กูไม่ใช่แล้วงานเนี้ย มีท้องานนี้มีท้อ ผมก็อยากจะวัดให้ดูแต่ละชิ้นแหละ ผมก็อยากจะวัดนั่นแหละ แต่มันบอกคือ งานวัดมันบอกคือ ไอ้เชี่ยกูไม่ได้วัดอะอย่างเงี้ย โอ้ มาดิวัดเปล่า ไอ้หนุ่มวัดไหม งานวัดเป็นของคุณนะถ้าคุณจะมา มาดิ ตกไปทีหนึ่ง เฮ้ยกูตก what the fuck โอ้ไม่ไหวหรอกทุกคนผมเปลี่ยนเซตดีกว่านะ
1 hour later.
สารมึงกว่าเพื่อนมึงคงเจอสถานการณ์แบบนี้กับทุกวันใช่ไหม
ไม่เจอไม่เจอไม่มาเยอะขนาดนี้
<laughs> ไฟเหี้ยเลย ไฟเหี้ยเลยเพื่อนทุกวันอ่ะ
มึงเจออย่างนี้ทุกวันใช่ปะเออกูซาบซึ้งเลย
ทุกวันอะไรวะพวกกูเพิ่งมาเล่นเนี่ย
ทุกวันนะเหี้ยตบทุกวัน
เฮ้ยเอาไม่เล่นนะไม่เล่นนะทำอย่างเงี้ยเอาคืออะไร
ต้องอะไร
ตีมันเยอะเหี้ยพวกมันเยอะกูบอกให้
รออะไรอะตัวละครอะไรนี่เฮ้ยมันนอนก่อนเร็ว
เอาอะไรอะเพื่อน
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
มาเร็วเร็ว เฮ้ยเอามาดิมานี่ดิ
เนี่ย66อ่ะ12เนี่ย66 12
ฮะ
ตัวแม่งอึดจัดไอ้เหี้ย
6 6 36ไอ้สัตว์
6เลย
เฮ้ยขึ้นมาดิไอ้หนุ่ม อยู่นะอยู่นะนิ่งนะนิ่งนะนิ่งไว้นะ
ก็ไปดิ ก็ไปดิ
นิ่งไว้นะ
ไปดิขึ้นไปดิ
กูไปแล้วไอ้เหี้ยมึงหันหลังทีหลังระวังตายนะเพื่อนกูไปแล้ว
มันมาเร็ ว มันมาเร็ว ยึดเค
แชมป์แล้วนะแชมป์แล้วนะน่ะ
เฮ้ย
มันมาแล้วมาตามหลังมันมาแล้วกูได้ยินเสียงแล้ว
กูท้อว่ะเพื่อน โอ้เล่นไงให้ชนะเนี่ยเฮีย
ปล่อยเหี้ย โหมาเป็นร้อยอะเจอกันโดนลงมา
พี่ต้องทิ้งของเลย
โอ้ยเฮีย
เพื่อนโดนลงมาเพื่อนมึงโดนลงมา
พี่ต้องทิ้งของเลยอย่างเงี้ย
มึงไปตึกเล็กเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นตึกเล็กเพื่อนเชื่อกู
ตึกเล็กอะไรล่ะ
อ้าว
หนีก็ไม่ไหว
เย้พวกกูห้อย
ครับมาจุกจุกจุกครับ
อ๋อเหี้ย
จุกจุกครับ โอ้กูทิ้งของเหอะอย่างเงี้ย วัดป้าวัดป้านี่ไงเป็นไง
พวกที่มันเยอะจัดพวก
ฮ่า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 ไอ้เหี้ย
ตึกเล็กตึกเล็กมึงเชื่อกูตึกเล็กตึกเล็ก
ไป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  ตึกเล็กไอ้เหี้ยก็แตกอะ
ตึกใหญ่ไม่ไหวไอ้เหี้ยตึกใหญ่ไม่ไหว
รออะไรอะวิ่งแล้ว
ไม่เล่นไอ้อ้วนแล้วเหรอฮะ
ไปแล้ว เล่นทุกเซิร์ฟครับ ไอ้หนุ่ม
เอาดีตอนนี้เล่นไอ้อ้วนอยู่วะ
เล่นทุกเซิร์ฟ
ไม่มึงเด็กช่างมึงไปเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
ไม่แล้วไม่เกี่ยวคืออะไร
<laughs> กูไปแล้วกูหลอก
เอาจะไป PPAP ต่อปะเนี่ยพี่
เจอกูหลอกเจอกูหลอกวันนี้เลยวันนี้3 ทุ่ม
นั่นแหละนั่นแหละโดนเหมือนเดิมโดนเหมือนเดิม
โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยมาตามเต็มเลยมาตามเต็ม
เอ้าคืออะไร
นั่นแหละนั่นแหละพี่จะเจอ
เลยเราไปตึกใหญ่เว้ย
หยอกหยอกพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำไม่ใช่วันนี้
เจอพี่เด็ก
เราไปตึกใหญ่เว้ยเราไปตึกเล็กเต็มเลยพวก
<laughs> อย่าตามกูมานะไอ้สัตว์ 3 ทุ่มอะ ไม่เป็นไรเว้ยไอ้ดักสักตัวที่เพื่อน สัตว์อย่างนี้มันไม่ใช่งานแล้วอย่างเงี้ย เงี้ยบ่ใช่แน่ เกินไอ้เหี้ยไม่มาอย่างเยอะเลยแต่ละตัวแต่ละนาย
วิ่งตามกันเต็มเลยเพื่อน
กูท้อว่ะไอ้เหี้ย มันต้องตีกันหมดวะ ไอ้ไม่เข้าใจ แต่หนึ่งหนึ่งได้หมดนะครับ โหนี่ไม่เข้าไอ้เหี้ย
บอกให้เพื่อนขึ้นไปบ้านเลยเพื่อนฮัลโหล
มาดิ เฮ้ยครับ ไหวกูไหว ครับ มาดิสเต็ปการขึ้นบันไดแดงกูอ่ะสุดยอดเว้ย ไม่มีใครไหวหรอก ขึ้นมาไอ้สัตว์มันขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยมีตีนมีตีนมีตีน มีตีนมีตีน อะไรก็ใช่เธอ วันนี้กูมาทำอะไร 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 What the fuck What the hell What the hell อะไรก็ไม่รู้ ครับ วัดป่า ไอ้สัตว์ โอ้โห What the fuck ทำไมไม่เอาเพื่อนเราบ้างวะ กูท้อว่ะ เอาขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ บันไดแดงงานนี้มีแต่ให้ มึงขึ้นมาไอ้สัตว์ ทำอะไรทำอะไร ขึ้นมาขึ้นมา ใครมันยิงกูวะ ขึ้นมา เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนะเอาไหม โอ้โหไม่วัด มาดิ โอ้โหไม่วัด หล่อเพื่อน ไม่รู้กูหนีแล้วไอ้สัตว์ กูหนีแล้วมึงตามขึ้นมา ไอ้เชี่ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย ไม่ตายสักตัว
วนมาเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ยวัดดิเฮ้ย
เอาอะไรวะเนี่ยปืนกูเบากว่า
มึงก็วัดดิ มึงก็วัดดิ ครับมา โอ้ยเชี่ยไม่วัดแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูสวน ครับ เดี๋ยวมา เอาหลังเข้าแล้วนะหลังเข้าแล้วนะ กูแตก ยังไม่แตก กูยังอยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ย เกินก็มาดีนะทุกคนฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกแม่งเนี่ยนะโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย